หลังจากประเทศไทยประกาศนโยบายจัดระเบียบแรงงานต่างด้าว ประเทศลาวนับเป็นประเทศที่ 3 ต่อจากประเทศเมียนมาและกัมพูชา ซึ่งไทยได้ลงนามความร่วมมือในการพิสูจน์สัญชาติ และดูแลแรงงานลาวที่ทำงานอยู่ในประเทศไทย ความคืบหน้าการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวทั้ง 3 สัญชาติ ล่าสุดพบว่ายอดแรงงานต่างด้าวและผู้ติดตามที่มาจดทะเบียนกับกรมการจัดหางาน กระทรวงแรงงานมีจำนวนกว่า 980,000 คน แยกเป็นกัมพูชากว่า 430,000 คน เมียนมากว่า 390,000 คน และลาวอีกกว่า 150,000 คน แม้ไทยจะมีนโยบายในเรื่องนี้ แต่ก็ไม่สามารถดำเนินการได้โดยลำพัง เพราะจะต้องได้รับความร่วมมือจากประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะในขั้นตอนการพิสูจน์สัญชาติจำเป็นต้องมีเจ้าหน้าที่ของทั้งสองฝ่าย ร่วมมือการตรวจสอบหลักฐาน และประวัติของแรงงาน
ตกลงร่วมกันแล้วนะครับว่า ทางการลาวจะจัดชุดเคลื่อนที่นะครับมาร่วมกับทางการเรา นะครับในเรื่องของการพิสูจน์สัญชาติและออกหนังสือเดินทาง นะครับโดย ทางการลาวได้ประมาณค่าใช้จ่ายนะครับในการพิสูจน์สัญชาติและออกหนังสือเดินทางอยู่ที่ 1,500 บาท สุดท้ายนะครับก็คือการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว สิ่งที่เราเรียกว่าอย่างเป็นระบบนะครับก็คือ ดูจากดีมานด์ความต้องการใช้จริงนะครับต้องยืนยันว่าดูจากความต้องการใช้จริงที่จำเป็นจริงๆนะครับแล้วเราก็ จัดสรรแรงงานต่างด้าวเข้ามาในกรณีเกินความต้องการก็ต้องมีมาตรการในเรื่องของการส่งกลับแรงงานต่างด้าว
ปัจจุบันมีแรงงานลาวที่ตกค้างอยู่ และยังไม่ผ่านการพิสูจน์สัญชาติประมาณ 35,000 คน เพราะว่าการพิสูจน์สัญชาติที่ผ่านมาขาดความพร้อมในด้านของเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลหลักฐานมีไม่เพียงพอ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเช่นในอดีต นายภูวรรณ จันทวงศ์หัวหน้ากรมพัฒนาฝีมือแรงงานและจัดหางาน กระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมของสปป.ลาว บอกว่าจะเร่งเสนอให้รัฐบาล พิจารณาอนุมัติจัดส่งเจ้าหน้าที่มาดำเนินการพิสูจน์สัญชาติในประเทศไทยโดยเร็ว
พวกเราจะเฮ็ด รายงานให้รัฐบาล เพื่อขอคำเห็น อันที่สองมาจะได้ประชุม คณะชี้นำเพื่อปรึกษาหารือในแนวทางปฏิบัติ ว่าในแนวทางดำเนินการเพื่อให้มันไวกระทัดรัดและรับประกัน และเราจะเฮ็ดในใดอยากให้ทางเบื้องฝ่ายไทยนั้นเพิ่มทวีโดยเฉพาะแม่นแรงงานในกิจกรรมประมงซึ่งเป็นแรงงานที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง อยากให้เพิ่มมาตรการในการ คุ้มครองดูแลให้มันทั่วถึงและก็มีการกวดกาติดตามเป็นปกติ
คงต้องจับตาดูว่าหากกระบวนการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวสิ้นสุดลงในเดือนตุลาคมนี้ ไม่ว่าภาพรวมความต้องการใช้แรงงานต่างด้าวของไทย จะมีจำนวนมากหรือน้อย แน่นอนว่าแรงงานที่เกินความต้องการจะต้องถูกส่งกลับประเทศต้นทางทันที โดยไม่มีเงื่อนไข ส่วนมาตรการในอนาคต ต้องสำรวจลงลึกเป็นรายประเภทอุตสาหกรรมว่า แต่ละปีความต้องการแรงงานมีจำนวนเท่าไหร่ และจัดหาแรงงานต่างด้าวตามความเป็นจริง โดยรัฐบาลไทยจะไม่อนุญาตให้นำเข้าแรงงานต่างด้าวเกินโควต้า จนเป็นปัญหาซ้ำรอยเช่นในอดีต ธรรมรัตน์ กิจฉลอง Nation ทีวี รายงาน